อันนี้ครับพามาดูเจ้า Hilux Champ ใหม่ล่าสุดจากทางโตโยต้านะครับผม โว้ย
เชียร์เค มาเลย
คอนเซ็ปต์ของมันนะครับผมราคาถูกครับใช้งานเชิงพาณิชย์หรือว่าใช้งานเชิงไลฟ์สไตล์แล้วแต่จินตนาการของคุณเลยครับว่าจะดัดแปลงมันเนี่ยไปใช้รูปแบบไหน โอเค
มุด
นี่เตียงอยู่ข้างบน
เยเค Oh my god man this is nice nice
เตียง อยู่ข้างบน มีแอร์ด้วยเอาดิมีทีวี
เขาบอกแอร์เขาบอกแอร์ run จากแบตเตอรี่ได้แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง แล้วชาร์จอะไรชาร์จอ่ะ
ไม่ไม่รู้
กูนอนพอปะวะ
เอาลองดูลองดูลองดู
แค่กูนอนพอวะ กูนอนพอวะ
เฮ้ย เปิดไม่อยู่ นี่ขาผมนะฮะ ร้อยแปดสาม นี่นี่นี่คุยกับคนขับได้ด้วย เฮ้ยนี่เป็นรถกองถ่ายได้เลยนะเว้ย
ได้
แบบ
รถตู้ฮอลลีวูดอ่ะ
แบบใครเหนื่อยก็มานอนพักวันเนี้ย
คือเมื่อเรามาดูที่ตัวท้ายกระบะเนี่ยครับก็คือท้ายกระบะเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นเรียบเลยเพราะอย่างกระบะเลโวของทางโตโยต้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีซุ้มล้อใช่ไหม แต่เนี้ยเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นเรียบเลยออกแบบมาเพื่อแบบเอ้ยการใช้ง่ายอ่าการใช้ขนส่ง อยู่ข้างในนะ เอ้ยจอรอบเครื่องยังไม่มีเลยอะเรือนรอบเครื่องยังไม่มีเลย
พาณิชย์พาณิชย์
พาณิชย์เนี่ย สำหรับเรื่องตัวฐานล้อเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นตัว ฐานล้อสั้นกับฐานล้อยาวนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ยาวหรือสั้น อ่านี่ก็จะเป็นตัวฐานล้อยาวซึ่งถามว่าทำไมต้องมีตัวฐานล้อสั้นฐานล้อยาวก็สำหรับคนที่ไม่ต้องใช้พื้นที่ขนาดนั้นเนี่ยวงเลี้ยวของเจ้าตัวฐานล้อสั้นเนี่ยก็จะดีขึ้นขยับตัวเนี่ยคล่องตัวขึ้นนะครับผมว่าวงเลี้ยวของเจ้าตัวฐานล้อสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด สี่ อ่ะ สี่จุดเก้า นิ้วและตัวฐานล้อยาวเอ้ยไม่ สี่จุดเก้า เมตรอ่าและตัวฐานล้อยาวเนี่ย ก็จะอยู่ที่อ่าวงเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง เมตรนะครับผมก็เอาไปเลือกรูปแบบที่อยากได้แล้วก็แต่ว่าตัวฐานล้อยาวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวฐานล้อยาวเนี่ยตัวของเก็บเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่ารีโวด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวฐานล้อสั้นเนี่ยก็จะใกล้ๆเคียงกับตัวรีโวอันนี้เป็นรถตู้เย็นนะครับผมมีระบบควบคุมความร้อนความเย็นสำหรับสินค้าของคุณนะครับ อันนี้นะครับผมรถสปาหมานะครับผมก็เขาต่อปั๊มน้ำเข้าไปเพิ่มต่อปลั๊กไฟบ้านเข้าไปเพิ่มและอุปกรณ์ที่คุณอยากใส่เพื่อทำกิจกรรมของคุณเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยครับก็ต้องบอกว่าก็เป็นเป็นพื้นฐาน กระบะใช้งานไปเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีรู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความ กินหรูอยู่สบายอะไรเนาะก็ทุกอย่างก็แบบ แข็งแข็งแป๊กๆแบบนี้เลยนะครับผมก็
พาณิชย์ทุกอย่าง
อ่าพาณิชย์ทุกอย่างนะครับผมก็หน้าจอกล่องวิทยุเนี่ยคุณก็ต้องไปหามาเพิ่มเองนะครับผมแล้วก็อ่าอย่างที่บอกไปนะฮะอ่ามีของในส่วนของเกียร์ manual เกียร์กระปุกแล้วก็มีส่วนของเกียร์ออโต้หก speed นะครับผมอ่านี่นะครับเป็นรถส่งของก็ได้ด้วยครับผม ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงนะครับ ใหญ่มากนะครับตั้งของสูงเหลี่ยมนะครับผมถอดดัดแปลงง่ายนะ อันนี้คือนี่เหรอ
ใช่ใช่นี่คือนี้เนี่ยเพราะว่ามีเคาน์เตอร์ทำกาแฟปรับเลื่อนได้
อ๋อเหรอไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาคนดูไปดูเคาน์เตอร์กาแฟปรับเลื่อนได้เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
เลื่อนมาวับ เขาอาจจะเขาอาจจะรออีกแก้วอยู่
โอเคโอเคโอเค
เลื่อนแล้วเว้ย
เออเว้ย ท็อปจี ท็อปจีเว้ย
นี่นะให้ทายทำอะไร
อะไรวะ
เดี๋ยวถามคอมเมนต์เดี๋ยวคอมเมนต์รู้ป่ะ
อืม
อ่าเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยว่ะกันควันดำเหรอ
เคยเห็นป่ะ
กันควันเหรอเหมือนกันควันอ่ะมันกันควัน
อะไรนะ น่าจะเกี่ยวกับพวกไอกอง อี จี อาร์ พี ดี พี ดีเอฟ
ใช่เดี๋ยวควันนั่นแหละ
หรือพี เอฟ เออไอ particulate filter อ่ะ เพราะตัวนี้ตัวดีเซลถูกไหม
ใช่ กูซื้อมาทำเฮ้ยมีเจอรี่แคนด้วยเว้ย
จอดด้วยค่ะ
ใครบอกรถไฟฟ้านะครับน้ำมันหมดเติมที่ไหน
เวลาอยู่ในป่าใช่ไหม
เวลาอยู่ในป่าน้ำมันเติมยังไงก็เติมอย่างนี้
สถานียี่สิบลิตรนะ
อ่าไม่เหมือนบ้านต้นไม้เคลื่อนที่อ่ะ
ใช่
ไม่เหมือนบ้านต้นไม้เคลื่อนที่อ่ะ
ใช่
ไม่ถ้าจะเอาอันไหนนะกูเอาเนี้ยทำเองอ่ะ
เอาเอาแบบนี้ใช่ไหม
เออบิวเองบิวเอง
ไม่ อันนี้คือซื้อจากโตโยต้าได้เลยนะ
ใช่ใช่นี่ซื้อได้เลยแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกว่าราคา
อันนี้คือโตโยต้าเหมือน
ระหว่างตัวรถกับไอ้ของข้างบนอ่ะมันคนยันแยกกันนะต้องมาดูราคาตกแต่งอีกทีนึงแต่ว่าสามารถใส่เข้าไปผ่อนร่วมกันได้เป็นโปรเดียวกันได้เออ
บอก
สูงสุดยอดผ่อนยอดผ่อนของแต่งอ่ะสามแสนห้าที่จะใส่ร่วมกับร่วมกับตัวรถได้ ตอนนี้ไม่มีขับสี่นะครับทั้งหมด
แต่แต่ที่เท่าที่คุยมาเขาบอกว่ามันแปลงเอาแพหน้าแพหลังขับสี่รีโวใส่ได้
โอเคก็เนี่ยฮะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ โตโยต้าเขามีพร้อมส่งมอบเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อเดือนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งอะไรที่เราพากันไปดูเนี่ยก็สามารถมีวงเงินที่อ่าทำเป็นดอกอ่าเป็นโปรแกรมเดียวกับการผ่อนรถไปในตัวด้วยเลยเนี่ยก็อีก สามแสนห้าหมื่น นะครับผมก็ยังไงถ้าใครสนใจก็อ่ะก็เรียนเชิญลองดูก็สามารถไปจองจับจองกันได้ที่ดีลเลอร์โตโยต้าหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโตโยต้าเองก็สามารถจองได้เหมือนกันนะครับเอ้ยโทษตัวเครื่อง สองจุดเจ็ด ออโต้ที่มีที่ไม่มีกระบะท้าย สี่แปดเจ็ด แต่ว่าตัวที่มีกระบะท้าย สี่เก้าเก้า เออปื้อปื้อปื้องั้นดีกว่าเว้ยมันยากเว้ย